หนังสือเรื่องจริงอิงนิทานเล่มหนึ่ง โดยฤาษีลิงดำ รวบรวมโดยพลอากาศโทหม่อมราชวงศ์เสริมสุขสวัสดิ์ วันที่ สิบสาม มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เรียบเรียงใหม่และให้เสียงอ่านโดย สาระธรรม เรื่องที่ยี่สิบสาม หลวงพ่อปานยกพระศรีอารย์ หลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านเล่าว่า หลวงพ่อปานท่านปรารถนาพระโพธิญาณ คืนหนึ่งเจ้าอาวาสวัดไลจังหวัดลพบุรี นำรูปหล่อพระศรีอารย์ไปที่วัดบางนมโค เพื่อให้คนปิดทองแล้วก็เอาเงินมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัด แล้วก็จัดให้มีเทศด้วย พักอยู่ประมาณเจ็ดวัน ในระหว่างนั้นมีอยู่คืนหนึ่ง หลวงพ่อปานสั่งตาเชิดซึ่งเป็นคนรับใช้ใกล้ชิด อายุประมาณสามสิบปี ให้มาปลุกหลวงพ่อฤาษีลิงดำซึ่งนอนอยู่ในป่าช้า หลวงพ่อจึงถามไปว่ามีธุระอะไร เขาก็บอกว่าหลวงพ่อปานสั่งให้ไปหา หลวงพ่อก็ถามกลับไปว่าเวลานี้เวลาเท่าไหร่ แกบอกว่าเกือบตีสองแล้ว หลวงพ่อก็ตกใจ เพราะปกติท่านจะตื่นเวลาตีหนึ่งครึ่ง และแปลกใจว่าทำไมวันนั้นท่านจึงไม่ตื่นตามเวลาปกติของท่าน ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่ท่านต้องตื่นตามปกติอยู่แล้ว ท่านก็เดินตามนายเชิดมา เมื่อถึงหน้าศาลาการประเรียนก็ปรากฏว่า หลวงพ่อปานนั่งอยู่หน้ารูปหล่อพระศรีอารย์ โดยจุดธูปเทียนบูชาอยู่แล้ว และท่านก็บอกให้หลวงพ่อจุดธูปเทียนบูชาพระศรีอารย์ เมื่อบูชาเสร็จ ท่านก็พูดว่า คอยดูนะ ฉันจะอธิษฐานให้ดู แล้วท่านก็ยกมือขึ้นนมัสการ ว่าตั้งแต่พระพุทธเจ้าลงมาถึงพระศรีอริยเมตไตร แล้วก็กล่าวคำอธิษฐานว่า การที่ข้าพเจ้า บำเพ็ญกุศลใดๆก็เพื่อปรารถนาพระโพธิญาณ แปลว่าหากข้าพเจ้านี้จะได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณในอนาคตกาลในภายภาคหน้าแล้ว ขอให้ยกพระศรีอารย์นี้ขึ้นโดยง่าย เสร็จแล้วท่านก็นั่งคุกเข่า เอามือสองมือช้อนยกขึ้น ยกลง อย่างสบาย คล้ายกับไปยกพระพุทธรูปขนาดสามนิ้ว ท่านยกขึ้นยกลงเสร็จสามครั้ง หลวงพ่อก็คิดในใจว่า พระศรีอารย์องค์นี้ทำไมถึงเบานัก แต่ความจริงแล้วไม่เบา ยกกันตั้งเจ็ดคน แต่หลวงพ่อปานท่านกลับยกขึ้นยกลงได้โดยง่าย หลวงพ่อปานก็บอกให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำยกบ้าง และให้ตั้งจิตอธิษฐานแบบท่าน หลวงพ่อก็ทำตาม แต่ปรากฏว่ายกไม่ขึ้น หลวงพ่อปานท่านก็บอกบารมีของหลวงพ่อฤาษีลิงดำยังอ่อนกว่าของท่าน ท่านจึงบอกให้หลวงพ่อยืนขึ้น แล้วใช้มือดึงขึ้นไป พอหลวงพ่อดึงขึ้นไปก็ขยับไปได้นิดนึงแล้ว ปรากฏว่าคราวนี้ พระศรีอารย์เบาเหวงเลย คราวนี้ยกขึ้นยกลงได้สบาย ต่อจากนั้นหลวงพ่อปานให้ท่านลองอธิษฐานถามไปว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำจะตายเมื่ออายุเท่าไหร่ หากอายุที่ยังไม่ตายก็ให้ยกไม่ขึ้น แล้วก็ให้หลวงพ่อไล่อายุไปจาก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ก็ยังยกไม่ขึ้น พอถึง ยี่สิบเจ็ด ก็ยกขึ้น ตอนนี้เอามือนั่งช้อนก็ขึ้น หลวงพ่อปานก็หันมายิ้ม บอกว่าอายุแท้อายุขัยของหลวงพ่อเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ด ปี แต่หากได้มีชีวิตอยู่ต่อไป ความดีจะเพิ่มขึ้นมากกว่านี้ก็ควรจะอยู่ ให้หาวิธีต่ออายุเสีย หลวงพ่อจึงกราบเรียนหลวงพ่อปานถึงวิธีต่ออายุว่าทำอย่างไร หลวงพ่อปานท่านได้แนะนำว่า ไปหาปลามาปล่อย เท่านี้ก็ใช้ได้ นี่เป็นการต่ออายุ ถ้าจะอยู่ทรงต่อไป แต่หากจะเอาดีวิเศษแล้ว ก็ถวายไตรจีวรกับพระสงฆ์ แล้วก็พระสักองค์หนึ่ง อันนี้เรียกว่าเป็นการประดับบารมีของเราให้เพิ่มขึ้น เพิ่มพูนบารมีเพียงแค่ต่ออายุ เพียงแค่ปล่อยปลาหนึ่งตัว ก็มีอายุหนึ่งปี การต่ออายุนี้ก็เรียกว่าต่อได้พอสมควรนะ จะต่อเป็นร้อยเป็นพันปีน่ะไม่ได้ หลวงพ่อก็รับปาก แต่ก็ไม่คิดจะทำ เพราะท่านคิดว่าถ้าตายตอนยังหนุ่มดีกว่าตายเมื่อแก่ ตอนแก่เกรงว่าจะลำบากหูตาฝ้าฟาง เกรงว่ามันจะไม่สะดวก แต่พอรุ่งเช้า ปรากฏว่าหลวงพ่อปานใช้นายเชิดไปซื้อปลาที่เขาขายในตลาด มาประมาณสิบตัว แล้วก็เรียกหลวงพ่อเข้าไปให้จัดการเสีย หลวงพ่อก็ท้วงไปว่า หลวงพ่อปานไปซื้อมาทำไมนี่ มันภาระของท่าน หลวงพ่อปานจึงบอกท่านไปว่า ช่างเถอะ ฉันจะให้ก็แล้วกัน เมื่อฉันให้ก็เป็นเรื่องของฉัน เมื่อหลวงพ่อกลับมาวัดเรียบร้อย ก็ไปนมัสการหลวงพ่อปาน ท่านก็เลยบอกว่า เมื่อคืนแกคิดว่าแกจะไม่ปล่อยปลาใช่ไหม แกคิดว่าแกตายเมื่อแก่มันจะลำบากกว่าตายเมื่อหนุ่ม ตายตอนหนุ่มดีกว่าใช่ไหม หลวงพ่อก็กราบเรียนท่านว่าใช่ ท่านจึงพูดต่อว่า ก็แกคิดอย่างนั้นน่ะสิ ฉันถึงได้ซื้อปลามาปล่อยให้ ให้แกปล่อย ไอ้แกนี่มันไม่อยากอยู่ช่วยกันบ้างเลย อยู่กันไปก่อนสิ ข้าน่ะมันแก่แล้ว แกจะได้รับมรดกอันนี้ไป ส่งเสริมช่วยเหลือบุคคลอื่นให้มีความเข้าใจ
ขอบคุณที่เข้ามาฟังช่องสาระธรรม เชิญฟังต่อไปได้เลยจ้ะ
หลวงพ่อได้กราบเรียนท่านว่า พระที่มีดีกว่าท่านน่ะมีเยอะ หลวงพ่อปานจึงว่า เขาดีก็เป็นเรื่องของเขา แล้วก็เราดีไว้ด้วย พวกเขาก็พวกเขา พวกเราก็พวกเรา คนคนเดียวนี่จะไปนั่งสอนชาวบ้านหมดทั้งโลกได้ยังไง คนเขาถือเป็นกลุ่มเป็นพวกกัน ถ้าไม่ใช่กลุ่ม ไม่ใช่พวก การพูดก็ไม่รู้เรื่อง คนที่ไม่เคยบำเพ็ญบารมี ทำบุญทำทานร่วมกันมา จะไปสั่งไปสอนกัน พูดให้เขารู้เรื่องไม่ได้หรอก ถ้าพวกของเรา เราพูดให้เขารู้เรื่องได้ ถ้าไม่ใช่พวกของเรา เราพูดให้เขารู้เรื่องไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าไม่ได้ทำบุญบารมีร่วมกันมา ดูแต่พระพุทธเจ้าท่านเคยประกาศแต่ละครั้ง พอจบชาดกท่านจะบอกว่า คนนั้นเคยเกิดร่วมกันมา คนนี้เคยเกิดร่วมกันมา คนนั้นเป็นอย่างนั้น คนนี้เป็นอย่างนี้ บรรดาพุทธบริษัทสมัยนี้ก็มาเป็นพุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกาสมัยนี้ ที่คนที่จะพูดกันรู้เรื่อง เรื่องบุญกุศลแล้วก็ต้องเป็นคนที่ทำบุญร่วมกันมาในการก่อน ท่านว่าอย่างนั้น ว่าแกจะรีบตายไม่ได้หรอก ฉันจะถ่วงแกไว้ก่อน เป็นอันว่า เรื่องยกพระศรีอารย์ก็จบไปอีกเรื่อง อย่าลืมติดตามฟังเรื่องต่อไปกันนะคะท่านสามารถกดรับฟังเรื่องราวทั้งหมดของหนังสือชุดนี้ได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของช่องสาระธรรม ขอบคุณมากค่ะ